สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติ X สอง นะครับทุกคนก็คือว่าวันนี้นะครับผมก็ได้ไปรับไอ้หลังมานะครับเนื่องจากว่าไม่มีใครไปรับนะครับคือไอ้ปาล์มกับไอ้เจมไปต่างจังหวัดกันครับไปทำธุระนะครับส่วนผมไอ้หลังนะครับแล้วก็มีพี่ชายอีกคนนึงนะครับนี่
สวัสดีครับผม
พี่เสือนะครับพี่เสือมาแล้วนะครับทุกคนก็คือว่า
มาแล้ว
<laughs> มาแล้วอันนี้มาจริงนะครับหลังจากที่แกลงคลิปไปว่าครบกี่พันไลค์นะพี่พันไลค์
ลูกมาแล้ว เออ ห้าร้อย
ห้าร้อยไลค์มันตอนนี้กี่เท่าไหร่ละ
ผ่านผ่านเป็น
พันแล้วนะครับแกก็เลยมาจริงนะครับมาตามคำเรียกร้องเดี๋ยวต่อจากนี้นะครับก็มาดูกันว่าเราจะมาทำอะไรกันบ้างนะครับแต่ว่าคลิปนี้นะครับทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe ช่องติ X สอง นะครับวันนี้นะครับเราจะมาพาทุกคนครับมาดูกุกุรถนะครับก็คือ X-Max ของเราทุกคนก็น่าจะจำได้อยู่นะครับ
สร้างรถหรือเปล่า
เป็นซากเลยพี่ <laughs> เพราะว่าคลิปที่แล้วนะครับที่ผม
ที่พูดว่าซากมันคือสิ่งในตำนานที่แบบหลายพันล้านปีที่แล้ว
สิ่งของดึกดำบรรพ์เป็นสิ่งของโบราณอันนี้ดีกว่าเชื่อก็คือเมื่อก่อนเนี่ยคือผมซื้อ X-Max มานะครับแล้วก็ขับได้ไม่ถึงปีนะครับแล้วก็ไปทำจนตอนนี้มันพังแล้วนะครับคลิปที่แล้วทุกคนก็น่าจะจำได้ถ้าเกิดไปย้อนดูนะครับมันเป็นคลิปที่ผมเอารถออกมาล้างแล้วก็หลังจากที่เราล้างเสร็จเราก็จอดไว้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับเราจะมาเอาออกมาให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างไม่ก็มีเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าเราจะมาขายด้วยนะครับคลิปนี้ก็มาขายของมาขายรถนั่นแหละใครอยากได้ก็ถ้าเกิดไม่มีคนซื้อถ้าเกิดไม่มีคนซื้อเดี๋ยวคลิปนี้ไอ้หลังจะเอาไปซ่อมเองนะครับนะครับโอเคทุกคนไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ารถของเรานะครับเน่าแค่ไหนนะครับไปเจอกันเสื้อนะครับ N T Gang นะครับใครอยากได้นะครับก็กดลิงก์ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับมีไซส์ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับสีดำสีขาวนะครับกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่าสั่งผ่าน TikTok ส่งฟรีมีปลายทางนะครับไปไอ้ล่างไปดูขับไม่ได้พี่มันพัง
อ๋อล้างเฉยเหรอ
ได้เดี๋ยวออกมาล้างเดี๋ยวเอามาให้ทุกคนดูด้วยสำหรับใครที่อยากได้ ดูดิก็คือล้างเอาไว้แล้วก็เก็บเอาไว้แบบ
โอ้
โคตรหืม
เป็นซากรถนะเนี่ย
ใช่นี่คือซากรถเลยแต่ว่าสภาพแม่งโคตรดีอ่ะ
เออมันพังได้ไงเนี่ย
มันพังเพราะว่าเอาไปขับจนมันพังเลยพี่ <laughs> เออนะแต่น้ำมันผิดมั้ง
ไม่ใช่เติมน้ำมันผิด
แค่นั้นนะเครื่องพังเลยเหรอ
ตอนนั้น ใช่เครื่องพังเลยแล้วรถคันนี้ไม่ได้ทำเครื่องไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับเครื่องเลยนะแค่แบบว่าไล่ข้างฝั่งนู้นเฉยๆนะครับ
เสียดายเนี่ยรถยังดีอยู่เลยเฮ้ย
ใช่ ไอ้หลังออกมา
ซ่อมได้ซ่อมได้
ล้มมาเนี่ยโอ้ให้ทุกคนดูเบาะดิหลังดูเบาะดิ อือ
ว้าว
เฮียกิ้งกือเอาไม่ใช่
เบาะ <laughs> เบาะโคตรกำอ่ะเพื่อนอ่ะไอ้หลังออกมาเอาออกได้เปล่าเฮ้ยแต่หลังขับคืนนะเนี่ยถ้าเกิดมึงได้ขับอ่ะ
ล้มแน่เลยไหวไหมเนี่ย
แม่ยังไงวะ
เออนั่นละเดี๋ยวออกมาทางนี้ออกทางนี้เลย
อะไรไทยชนเบนซ์
เม้นไปเลยเจิมเจิมเม้น
เยอะถอยชนเว้นนี่เป็นเรื่องเลยนะเนี่ย
ไปเลยครับนี่
หักหักหักเออหักเลี้ยวไป
มันมีลมไหมน่ะยาง
มีอยู่พี่มันติดไอ้ไอ้ข้างล่าง
โอ้ติดเหล็กไงอู้
ติดเหล็กอีกไอ้หลังเอ้ย อ่ะดันมาข้างหน้าหน่อย
ไปหน้าไปหน้าเออ
เออ
ไป
มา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 เข็นมา
เอ้ย
หนักนะ
หนัก
<laughs> เลี้ยวไปโน่นเลย
ไปหน้าแบบแซดๆเลย
เดี๋ยวโอ้โห
เฮ้ยล้มนะ
เฮ้ยล้มไอ้หลังเดี๋ยวล้มนะมึง
ขึ้นน่ะดีแล้วขึ้นน่ะดีแล้ว
<laughs> เฮ้ย
ไม่จับเมื่อกี้ล้มนะ
เดี๋ยวมาให้ดูนะครับว่า X-Max เนี่ยสำหรับใครที่อยากได้ก็ติดต่อมา
ไม่ขาย
ทักมาก่อน
ไม่ขาย
ไม่ มึงจะเอาเหรอ
จะเอาไปทำต่อ
เย็ด
กูขายต่อให้เอาเอาไหม
จะเอาไปถอดไปไปขาย
ถ้าเกิดมึงถ้าเกิดมึงเอานี่กูขายต่อให้เนี่ยเอาตังมาเลยตอนนี้
ยี่สิบบาทพอ
สัตว์
สภาพเนี้ยยี่สิบบาทพอ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อน
โอ้ค่าซ่อมอีกเป็นล้าน
ไม่ถึง
ถึง
ไอ้เชี่ยซื้อรถใหม่เถอะค่าซ่อมเป็นล้านอ่ะก็นี่นะครับทุกคนก็จะเป็น X-Max ของผมนะครับซึ่งเราซื้อมาค่อนข้างที่จะหลายปีละแล้วก็
อะไรติดไหมเนี่ย
แล้วก็พังอุ้ยมึงโอ้โหรถมีแม่ยานางนะลัง ไอ้เหี้ย
ไม่ได้ช่วยกูผ่อนนี่
เอาโอ้กดสตีนนี่มานะครับอันนี้ก็จะเป็น X-Max ของผมนะครับก็สีแดงนะครับปีสองพันยี่สิบนะครับไมค์ก็ไม่รู้เปิดติดหรือเปล่านะกุญแจอยู่ไหนไว้หลังอุ้ยหลังกุญแจกูพังเลย น้ำเข้าไป
อืม
ไอ้โคตรโคตรกำอ่ะ
นี่ครับ
เอาไปตากไว้เอาไปตากไว้
เคยคือ ก่อนมึงจะซื้อกูบอกแล้วนะคือมึงดูสภาพรถด้วยมันเป็นยังไงอะ
ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนะครับหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะครับและ add ไลน์ไปที่ แอท เอ็น เก้า เอ็น เก้า นะครับไม่มีขั้นต่ำนะครับทุกคนมีเกมเยอะแยะมากมายให้เราเลือกเล่นนะครับใครชอบเกมไหนถนัดเกมไหนไปลองเล่นกันดูนะครับแล้วก็สำหรับ ยี่สิบ คนแรกนะครับที่บอกว่ามาจากช่องติ X2 นะครับรับ point ไปแบบฟรีๆเลยนะครับผมอย่าลืมนะครับ add ไลน์ไปที่ แอท เอ็น เก้า เอ็น เก้า อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับครบจบที่เดียว เอ้ยตากไว้ตากไว้ว่าแล้วทำไมเปิดไม่ติดนะครับเดี๋ยว
สภาพมันด้วยนะ
พัง
ทิ้งไป
พังไอ้เหี้ยพังหมดแล้วนะครับรถเราคือ
ซ่อมเป็นล้านด้วยกันแหละ
ขับขับประมาณน่าจะหกเจ็ดเดือนได้อยู่อ่ะหกเจ็ดเดือนแปดเดือน
ไวอยู่นะไปไวอยู่นะ
ก็ขับเสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วก็เอาไปทำข้างมาไปแต่งแบบเออให้มันแรงเพิ่มขึ้นแล้วก็ทีนี้
ไม่เกี่ยวอ่ะ
แล้วก็ไปเติม
คือไม่ได้แต่งเครื่องมันก็ไม่แรง
รถมาเท่าไหร่นะรถมาเท่าไหร่
รถประมาณแสนเจ็ด
ไอ้เหี้ยขับได้สามหมื่นพังละ แต่เจ็ดน่าจะขับได้หลายปีได้จริงๆอ่ะ
ใช่ถ้าเกิดใครไม่ทำอ่ะถ้าเกิดแบบว่ารักษามันหน่อยมันก็จะแบบว่าขับได้นานนานมากนะครับแต่ว่าคือผม มึนเองนี่แหละ
ไฟยังติดอยู่กุญแจอ่ะ
ติดไหมพี่
ติด
นี่ไหนไหนผมขอดูหน่อย
นี่ไงเห็นไหมไฟแดงขึ้นอยู่
อ๋อ เออแบตอันนี้หมดแหละ
คืออย่างที่บอกไม่ต้องซื้อหรอกไอ้เอาไปก็ตกกลาง
<laughs> อ๋อสำหรับใครที่แบบว่าอยากเอาไปปั้นอะไรอย่างงี้ไง
ได้นะได้นะ
ก็ใครอยากได้ก็ติดต่อมานะครับส่วนรถรถได้หมดนะครับแต่ว่าคือต้องบอกก่อนว่ายางอ่ะคือเปลี่ยนมาใหม่เว้ยเพื่อนดู
บอกเปิดได้ไหม
อันนี้คือยางยาง Pirelli นะคือเปลี่ยนแบบยางที่พวกบิ๊กไบค์เขาใส่กันอ่ะ คือเปลี่ยนมาแล้วก็มันน่าจะเสื่อมสภาพแล้วละมั้งไม่รู้ว่ากูจอดอย่างเดียวเลยกูซื้อมาแล้วกูก็
เฮ้ยยังขับได้อยู่
เปลี่ยนแล้วก็จอด
ขับได้อยู่ยังขับได้อยู่ยาง
ของแต่งก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ว่าของแต่งคือมัน
เฮ้ยมึงเปิดสิ
ได้ไหมล่ะ แบตมันหมด แบตมันหมดเปิดไม่ได้
ไอ้เหี้ยเปิดมามีเงินอยู่ล้านหนึ่ง
โอ้โห
โอ้โห
ไม่ขาย
กูซื้อรถ
ซื้อรถเลยนะ
ไม่ขาย ไม่ขาย
ก็ของแต่งแล้วนะครับก็จะมีพวกคาร์บอนนี้แต่ว่ามันเหลืองแล้วนะครับนี่เห็นไหมเหลืองละ
เรียกมันฟันอ่ะ
มันฟันมึงใช่ไหม
อ้าว
มันฟันเป๊ะเลยหลัง
เฮ้ยกูไม่น่าเล่นเลย
<laughs> นี่นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นคาร์บอนที่แบบว่าเหลืองแตกไปหมดแล้วนะครับ
แกะได้ไหมคาร์บอน
ตอนแรกมันจะมีโช้คด้วยแต่ว่าโช้คอะผมถอดทิ้งไปแล้วนะครับ แล้วก็ท่อ ท่อเป็นท่อเดิมผ่านะครับเอาท่อเดิมไปผ่าเอานะครับก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ของแต่งที่ต่อมาก็จะมีชิวหน้า ของทีสปีดแล้วก็น็อตไทเทแท้นะเนี่ยเมื่อก่อนนี่จำไม่ได้ว่า
อะไรยี่สิบบาท
ไม่ใช่ จำไม่ได้ว่าตัวเท่าไหร่น่าจะประมาณสามสี่ร้อยมั้งตัวเนี้ย ตัวเดียวอะ
ตัวตัวละอะไร
ตัวละใช่ ตัวละเป็นไทเทแท้นะสี่ตัวเลยนะครับแล้วก็
ใครดูเป็นก็บอกนะว่าของปลอม
<laughs> แล้วก็มีตัวนี้ ตัวนี้อีก หนึ่งตัวแล้วก็นี่ตัวนี้แพงสุดนี่จะมีตัวหลังนี่แพงสุด
ไม่เห็นจะเท่อะไรเลย
นี่น็อตไทเทตัวนี้แพงสุดนะกล้องไม่โฟกัสนี่นี่นี่ตัวนี้เพื่อนก็จะเป็นน็อตไทเทแท้ตัวนี้น่าจะประมาณ เจ็ดร้อย
ไม่คือใส่เพื่ออะไรใส่น็อตธรรมดาแล้วพ่นสีเอาก็จบละ
คือมันเบาแล้วก็มันไม่เป็นสนิม น็อตอื่นน็อตเลสอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นสนิมหรอกแต่มันเท่ไงแค่นั้นแหละแค่นั้นกูซื้อแค่นั้นเลย
คือไม่ไม่ไม่ได้เท่เลย
อันเนี้ยน็อต vibranium
มันมันไม่มีใครสังเกตหรอกแค่น็อตอะ
พี่ใส่ vibranium ทั้งคัน
ใช่เหรอไอโซนิกไอ ซี บี อาร์ พี่เหรอที่บ้าน
น็อตไทเทนเอ้ย vibranium นะเว้ยรู้จักอ่ะ
โอ้ย นี่
เฮ้ยแต่
ใส่น็อตใส่น็อตดีๆต้องใส่อันนี้
ไอหลังมันไม่รู้จัก vibranium ไอ้เหี้ย
ใส่น็อตดีๆต้องใส่น็อตอันนี้
เออ ไหน
นี่น็อตน็อตผสมน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
สนิมเคอร์
ไปหลังไม่เหม็นเหรอ
เฮ้ย
เอาเพื่อนๆให้เพื่อนๆเม้นดีกว่าว่า
น้ำข้ามใครวะเนี่ย
เราเราจะขายหรือว่าเราจะมาทำให้หลังขับแต่ถ้าเกิดทำให้หลังขับไอ้หลังน่าจะอายุสั้นนะเพราะว่า <laughs> ดูจากการเข็นแล้วน่าจะไม่รอดนะครับแล้วก็ล้อนะครับเป็นล้อแบบไดสีมานะครับเป็นล้อเดิมนี่แหละไปสับมานะครับตอนแรกเป็นล้อสีดำ
ไม่คือไม่ได้ให้ร้านสับให้นะคือใช้มีดเลยสับเอาเองเลยอะ
ใช่เหรอไอ้หลังล้างล้างล้างเลยน้องล้างเลยเชื่อพี่
ตั้งให้เพื่ออะไรไปล้างไปก็ไม่ได้ขับ
อ่ะล้างก็เอามาจอดไงเผื่อแบบว่าใครอยากได้อะไรเงี้ยเผื่อเผื่อคลิปนี้ลงไปเนี่ยมีคนติดต่อมาไง ว่าเอ้ยเจ็ดหมื่นจริงป่ะพี่อะไรเงี้ยแล้วพอนั่งงานมากูก็มาขายแสนหนึ่ง
อีคนที่โกง อีคนที่โกงอะเฮียบอกไอ้เฮียหาซื้อนะ
ไอ้อ้าว <laughs> เงินที่อะไรนุ้ย
ได้คันเนี่ยเตรียมเงินไว้แสนเจ็ด
ทำไมอ่ะ
ก็พี่บอกว่าไม่ใช่เหรอคือขายหน้าหน้างานนี่คือแสนหนึ่ง
เออเราไปทำอีกใช่ไหม
คือทำทำอีกเจ็ดหมื่นอะ
คือผมเมื่อก่อนผมเคยไปถามช่างไงว่ามันค่าทำประมาณเท่าไหร่ประมาณหมื่นกว่าๆสองหมื่นก็ขับได้แล้วนั้นเพื่อนเพราะว่า
ไม่จริงอะ
มันเป็นแค่เขาเรียกว่าเกี่ยวกับข้อนี่แหละเกี่ยวกับข้อเหวี่ยงนี่แหละเพื่อนๆเพราะว่า ถ้าเกิดใครเอาไปทำน่าจะรู้แหละมันเกี่ยวกับข้อเหวี่ยงนะครับตอนสตาร์ทมามันขับไม่ได้เว้ยแต่มันสตาร์ทติดนะแต่ว่าเสียงมันดัง แก๊ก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 มึงจำได้ไหมตอนนั้นอะที่
จำไม่ได้
อ๋อกูคิดว่ามึงได้ยินตอนนั้นที่ว่าจำได้
ไม่ได้ยิน
<laughs> กูตีเหรอ
ไม่
จะล้างไหมเนี่ยหรือว่าจะเอาไปขับที่ไปโรงเรียน
ดูสภาพมันด้วยนะ
มึงเข็นไปโรงเรียนไปจอดเท่ๆเออเขียนเออเขียนกลับ
เออเออเอาเอาไม่ไม่ต้องล้างไม่ต้องล้าง
เออ
สภาพนี่สม
อันนี้เพื่อนเพื่อนเม้นเนี่ยว่ะ เผื่อเผื่อได้เอามาทำถ้าซ่อมถ้าเกิดผมซ่อมนะประมาณ ไม่เกินสองหมื่นอ่ะได้ขับ
ๆอาจถึงตายหรือพิการหากไม่สวมหมวกนิรภัยและไม่ควรให้เด็ก ที่ เท้า ไม่ถึงที่วางเท้าโดยสาร สคู
ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดมันสตาร์ทติดนี้ผมสตาร์ทให้ดูแล้วนะครับ รถคือต้องบอกก่อนถ้าเกิดคือล้างนี่คือสภาพดีนะแต่ว่าเครื่องอ่ะคือมันไม่ไหวเครื่องมันแบบว่า มันก็ยังฟิตอยู่แหละแต่หมายถึงว่าพวกข้อเหวี่ยงพวกอะไรเงี้ยมันพังไปหมดละ
เนี่ยตอนตอนไปโรงเรียนขับเนี้ย
เออขับไปน่าจะโดนส้นตีนอย่างเงี้ยนะ
จะอยู่อยู่เนี้ยอยู่งี้เลยอ่ะ
อืม
แบบเนี้ย
เออแล้วก็อย่างต่อมานะครับเดี๋ยวผมต้องอธิบายเครื่องก่อนเครื่องเราอ่ะได้ตอนที่ผมบอกไปก็คือไล่ข้างนะครับไล่ข้างเป็นข้าง open นะครับแล้วก็เปลี่ยนเรือนลิ้นเร่งเป็นปากสี่สิบน่าใช่ปะวะน่าจะใช่แหละเรือนลิ้นเร่งเป็นปากสี่สิบแล้วก็หัวฉีด เปลี่ยนหัวฉีดไล่น้ำมัน อี แปดห้า แล้วก็กองเลทเห็นไหมตัวนู้นนะครับไอ้หลังรถมีแม่ย่านาง
แก๊งใหญ่ๆอ่ะ ไม่ได้เชื่อกูผ่อนนี่
<laughs> โอเคเพื่อนประมาณนี้ประมาณนี้คลิปนี้แบบว่าถ่ายชิวๆเฉยๆเพราะว่าไม่มีใครอยู่บ้านนะครับเพราะว่าไอ้ปาล์มกับไอ้เจมไปต่างจังหวัดกันนะครับมีผมไอ้หลังแล้วก็พี่เสืออยู่กันสามคนนะครับเราก็เลยแบบเออมาถ่ายรีวิวให้เพื่อนดูเพราะว่ามันมีคนคอมเมนต์เยอะนะครับว่า X-Max พี่ไปไหน X-Max พี่ไปไหนผมไม่อยากทำรถน้ำมันด้วยเพื่อนคือรถน้ำมันเนี่ยผมทำได้แต่ว่าเอามาจอดไว้เฉยชอบรถไฟฟ้ามากกว่านะครับ ส่วนตัวผมนะส่วนตัวผมโอเคประมาณนี้แล้วก็ใครสำหรับใครนะครับที่ติดตามชมรถไฟฟ้านะครับเดี๋ยวรอชมนะครับรถไอ้หลังด้วยนะครับก็
คือรถกูทำมาสี่ปีแล้วยังไม่เสร็จเลย
รถมึงกูรู้แล้วกูจะซื้อให้ใหม่เลยซื้อเป็นรถแม่บ้านเลยทีเดียวจบ
พี่ทำไปเพื่อ
เอาทำไมอ่ะ
แล้วสิ่งที่ทำมาคืออะไร
สิ่งที่เราทำมาคือ
พี่สามพันแล้วด้วย
<laughs> ไม่รู้ซื้อใหม่ซื้อใหม่เลยเชื่อพี่
รถ
เอามาขับเดิม
รถกระปามาสองพันกว่าแล้ว
ๆทำไปเยอะเนาะ
แต่งไปอีกพันหนึ่ง
ทำเยอะเนาะ
ยังจะซื้อใหม่อีกเหรอ
<laughs> คือเราทำเยอะมากเลยเนาะ
ทำให้มันเสร็จไปเลยของของมีครบแล้วเอ้ยซื้อใหม่ซื้อใหม่ซื้อใหม่
โอเคได้ได้ อ๋อ ชอบชอบ story ชอบ
ซื้อใหม่ซื้อใหม่ซื้อใหม่อย่าขอโทษซื้อใหม่พูดผิด
ถ้าเกิดถ้าเกิดใครอยากได้เอาไปล้างเองใช่ไหม
ใช่ทำไปล้างเอง
เจ็ดหมื่นค่าล้างอีก ถ้าเกิดให้กูล้างอีกก็แสนหนึ่งพอดีค่าล้างสามหมื่น
คือแบบขัดให้ใหม่อ่ะ
เออกูขัด
แต่ไปถึงคือมึงใส่สีแล้วนะ
กูถอดชุดสีขัดใหม่หมดทุกคันทั้งคันอะ
ไม่คือไปถึงมือปุ๊บคือมึงต้องใส่เครื่องเองใส่ชุดสีเองนะ คือล้างให้สะอาดเลย
มึงทำไปเพื่ออะไรอย่างนั้นในหลังโอเคครับเพื่อนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าจะเอามาขายหรือว่าจะทำให้หลังนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากได้นะครับอันนี้คือสาระนะใครอยากได้ก็รอติดต่อมาดูนะครับขายจริงนะครับคือผมตั้งไว้ประมาณ แปดหมื่น นั่นแหละทุกคนแต่ถ้าเกิดใครต่อรองอะไรเงี้ยก็มาคุยกันหลังไมค์ได้นะครับรถสตาร์ทไม่ติดแล้วก็ไม่ล้างให้ด้วยนะครับ <laughs> ทุกคนประมาณนี้ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง TEE X สอง ด้วยนะครับแล้วก็รถไฟฟ้าเราคลิปหน้ามีแน่นอนครับให้เวลาอีก เอ่อพรุ่งนี้ผมไปเอาแล้วก็เดี๋ยววันวันนี้วันอะไรวะ
พฤหัส
วันจันทร์
พฤหัสศุกร์เสาร์พฤหัสใช่ไหมวัน
พฤหัส
จันทร์
เสาร์เดี๋ยวลงคลิปให้ดูนะครับไม่วันเสาร์ก็วันพรุ่งนี้เออหลังจากลงคลิปนี้ไปนะครับพรุ่งนี้ถ้าเกิดไปเอาปุ๊บเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูเลยนะครับเพื่อนๆรถไฟฟ้าเรานะครับโอเคไปทุกคนไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
เสีย พี่ทำไปกี่บาท พี่ทำไปกี่บาท
ทำอะไร
ทำรถอะ
รถอะไร
รถไฟฟ้า
บอกคลิปหน้าเดี๋ยวบอกคลิปหน้า
ไม่ไม่บอกบอกผมก่อนผมจะได้บอกราคาถูกตอนซ่อมใหม่
ไอ้หลังกวนตีนนั่นน่ะไอ้หลังกวนตีนโอเคเพื่อนๆเจอกันนะครับคลิปหน้าบ๊ายบาย